กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงกะมาตามที่ เอฟ ซี ได้หลายท่านครับเพิ่นเรียกร้องว่าให้พอเที่ยงมาติดตามตัวเลขกับ ปู่อำเภอเดชครับผม ซึ่งปู่ก็จะอยู่ ที่บ้านหนองเงินห้อยเนาะครับเนาะครับท่านผู้ชมอยู่บ้านหนองเงินห้อย เพราะว่าหลายคนยังติดใจเลขดับของปู่หรือว่าเลขวิ่งก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆครับถึงจับคู่จะบ่แม่นอย่างที่พอเที่ยงเคยเกริ่นไว้ก็จริงอยู่ครับแต่ว่าเลขวิ่งหรือว่าเลขดับนี่ของปู่จะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงก็ได้เดินทางมาเพื่อว่าจะมาติดตามบ่ว่าจะเป็นจับคู่เลขวิ่งเลขดับเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องก็รอถาเบิ่งพร้อมกันครับว่าปู่จะให้ตัวใดดับ ให้ตัวใดวิ่งจับคู่ให้เน้นๆตัวใด โมเน่เด้อครับปู่จับคู่ให้งวดอาจจะไปตรงกับเลขสำนักดังๆต่างๆกะ เป็นไปได้ครับผมแล้วเฮาก็สามารถไปเปรียบเทียบกันได้ว่าเออของปู่อำเภอเดชก็มาของปู่อยู่ทั้งอุดรก็มาปู่เจ๊กก็มาอย่างสินะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองไปเปรียบเบิ่งว่าเออมาดังๆมาแห้งๆจังเฮาจังไปหาเบิ่งสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับก็ให้สนับสนุนของรัฐบาล ถ้าจังใดเฮาก็ถือว่าซอยศาสตร์เสียภาษีซอยศาสตร์เนาะไปครับท่านผู้ชมว่าหลายห่างไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันครับตอนนี้พอเที่ยงเดินทางมาถึงบริเวณวัดของปู่เป็นที่เรียบร้อย ไปครับ กราบนมัสการครับปู่
นะสาธุสาธุเจริญพรเจริญพรอ่าทุกคน
กราบนมัสการค่ะปู่
เป็นจังไดครับปู่ใหญ่เพิ่นลงมาบ่ครับ
ผู้ใหญ่เพิ่นมือ มือเลขออกพอดีวันที่หนึ่ง ลงมายามมื้อแลงขี่ช้างมาจูงลูกมันมานำพร้อม เออ
ขี่ช้าง
ขี่ช้างมา
จูงลูกมาพร้อม
จูงลูกช้างมาพร้อมตัวหนึ่ง
เอา
เอาเสือกของข้อจูงมานำ
หัวคือขากแท้
เออ มาเครียดแฮง
ฮ้วย บ่แม่นเพิ่นมาบอกเลขบ่
หือ
ให้ปริศนาบ่
ขี่ช้าง
ช้างก็เจ็ดหรือเปล่า
เออ ขี่ช้างมา
บ่ให้ เอฟ ซี เพิ่นแปลเองเฮาเพียงเป็นคนนำเสนอให้ซื่อๆเฮาบ่ต้องนำบ่ต้องแปล
ช้างแม่ ช้างแม่ตัวเป็นขี่ตัวใหญ่ใหญ่
จูงเอาลูกวันนี้
จูงเอาเสือกของข้อลูกมันจูงมานำเพิ่นก็นั่ง
โอ้เพิ่นก็นั่งข้างหลังช้าง
หลังช้าง เออก็จูงลูกมันมานำ
ครับ
ยังปู่คือจูงเอาอย่าไปกินข้าวเขาเพิ่นว่า
สร้างยินเขา
อย่าไปกินข้าวเขาทางเพิ่นว่า
เอา
อืมตัดมาฮอดนี่เพิ่นลงนี่แหละมาปองนี่
ครับ
เออลงปั๊บเพิ่นก็ย่างว่าพายยามเพิ่น
อืม
เออ ปู่เพิ่นว่า ปู่บ่ต้องคำนวณ เดี๋ยวจัดการเองเพิ่นว่า
อ๋อ
ว่าหันมันผิดแต้มหนึ่งเพิ่นว่า
ครับ
อืมเมื่อก่อนว่าหันมันก็ไอ้เจ็ดสี่ศูนย์เนาะ
ครับ
เออขันเป็นสามก็ตัวแล้ว
แม่นอยู่ครับผม
อืม ปู่จัดการเองเพิ่นว่าปู่ดูบ่ต้องคำนวณเอาตัวนี้เพิ่นว่าโจกออกจากยามมา นี่หายตัวนี้เลยบัดนี้
อืม
เอาตามนี้เพิ่นว่า
ครับ
อืมบ่ต้องคำนวณเพิ่นว่า นะ
โอ้พอเที่ยงกลับหัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้ให้บ้าแอมทายซะก่อนเนาะ
ครับ
เอาฟังฟังปูเว้าว่าปูใหญ่พะลงมาเว้าจังไดแหน่
เออ เพิ่นว่าบ่ต้องคำนวณเพิ่นลงจากสร้างมา
ครับ
สร้างก็เวลามันสิลงมันเอาขาเอาขาหลังมันเดขึ้นสิได้ให้เพิ่นเหยียบลง
โอ
เออ้ขาหลังตัวแม่สร้างใหญ่ๆน่ะ
ครับ
เนี่ยเอาเพิ่นปูไอ้เกือเสื่องคอข้อมันยังสร้างหน่อยอย่าไปกินเขาคนละทางเพิ่นว่าดื้อเพิ่นว่า <laughs> ลงมาปูบ่ต้องคำนวณเดี๋ยวปูใหญ่จัดการเองเพิ่นว่าเนี่ยเพิ่นก็ออกจากยางเพิ่นก็ว่างปึ๊บให้นี่ละเอาตามนี้เลยเพิ่นว่า
เอาสร้างมันกินข้าวอยู่บ่ปู
ก็บ่ฮู้เพิ่นเฮาว่า
คันความเป็นจริงไหม
มันก็สิกินคือกันนั่นแหล้ว
มันกินอยู่บ่ครับ
กินก็กินใบไม้ใบไหลเนาะใบไม้ก็สิกินอยู่มันต้องกินข้าว
มันสิบ่มันสิบ่ขายบ่เนาะ
มันสิใบไผ่ยังค่ายตัวมันยังกิน
อ๋อ
อ๋อเขากินได้เนาะปูเนาะ
อืม แม่น
อืมถึงว่าปูใหญ่เพิ่นเอาเสียบของข้อมาเลยครับท่านผู้ชม
เสือกเสือกข้อเพิ่นก็จูงเทิงแน่มามันก็ย่างกวนกันมา
อืม ตัวนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านลองฟังลองเบิ่งละกะว่าคิดเอาเป็นคำปริศนาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าท่านใดอาจจะคิดว่าเป็นคำปริศนาปูใหญ่ลงมากาโดนๆนะครับที่ปูใหญ่ลงมาจะเห็นภาพบรรยากาศคล้ายๆคือปูบอกให้ฟังว่าขี่สร้างขี่หยังมาส่วนมาก
ขี่สร้างอยู่
เพิ่นลงมาเพิ่นก็ลงมาปูบอกแต่ปูละก็แล้วแต่มือมางวดงวดนี้ว่าขี่สร้างมาเลย
เออ มาจะพูดละคืนวันที่หนึ่งเพิ่นมาเลย
ครับ
อืม
อันท่านนี้กำลังตั้งสิคำนวณเพิ่นว่าบ่ต้องคำนวณเอาตัวนี้เพิ่นว่าเอาข้องปู่ใหญ่เองเพิ่นว่า
โอ เพิ่นบอก อ๋อเพิ่นให้เลยแม่นบ่ครับอืม
เพิ่นให้เองเลย เนี่ย
ครับ
นี่ละเพิ่นก็เขียนให้ข้างล่างก็มีข้างพี่อืม
อืมตัวล่างข้างหลัง
ครับ
อ่ามีล่างมีหลัง
เอาเอาตัวเอาบนก่อนเอาบ่าวแอม
อ่าบนบนเอา
ครับผม
เอาเว้าสู่ เอฟ ซี บ่าวแอมฟังเบิ่งตัวใดเนี่ย
ครับ อ่ะ
พอเที่ยงจะได้หันมาทางพี่
ครับ มีตัวไหนเด็ดเด็ดครู
เด่นนี่แปดสองก็เก้าสองแต่ตัวกันคือหกสอง
โอ้กันไว้
ครับ
รูดสองบนวิ่งสอง
หกสอง โอ้วิ่งสองบนนะครับเนาะฟังเบิ่งเลยครับ
วิ่งสองบน อืม
อืมสามตัวเหรอครับผมสามตัว
แปดแปดสองแปดเก้าสองสี่แปดสองสี่เก้าสองเน้นสองตัวนี่แปดสองเก้าสอง
อืม โอ้ ครับผมครับผม
อ่าแต่ว่าจะให้มีศูนย์เรื่องงวดนี่บนนี่
โอ้ครับล่างล่ะครับปู
อืม
ล่างนะ
ครับ
นี่ล่างวิ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหาหนึ่งเน้นสองหนึ่งกับสี่หนึ่ง
อืม
โอ้ให้เน้นสอง
อืม
เน้นเน้นสองหนึ่งกับสี่หนึ่ง
หนึ่งกับสี่หนึ่ง
ครับ
ครับ
เออ
โอ้ครับ
นี่ละ เออก็กันกันมาเด้อไปละกราบมันแม่จังหน่อย
<laughs> ไปแล้วกลับมากลับมา
ครับผมไปแล้วครับ
เออ
แม่นไปแล้วบ่กลับได้เนาะปูเนาะ
นำครับผม
แม่นไปละกราบมันแม่
อืม
ไปแล้วต้องกลับมานำครับ
คือเพิ่นเพิ่นบ่ให้กราบแล้วก็ไปก็กราบบ่แน่แล้วนี่แม่นอืม
ครับ
แม่นครับ
อืมเนาะ
อืม
เนี่ยแม่น
สร้างยกขาหน้าหรือขาหลังก่อนขา
ขาหลังยกขาหลังขึ้นมาเพิ่นเหยียบลงมันก็คอยว่างลงวางลงมันก็เพิ่นลงมา
อืม
ไปเพิ่นออกจากลงมาเพิ่นก็ย่างมาย่างมาเพิ่นก็ย่างสิใหญ่เพิ่นก็จกออกเอาตัวนี้เพิ่นว่าปูบ่ต้องคำนวณเพิ่นว่า
อืม
เนี่ย เอาตัวนี้ว่ากูให้กูให้จัดการเองเพิ่นว่า
ครับ
แล้วก็มาจังซี่เพิ่นเขียนมาจังซี่ล่ะ
ครับ
เออก็ฮู้ว่าเออวิ่งสอง หกสองแปดสองเก้าสองแต่ว่าให้เน้นแปดสองกับเก้าสองเน้นหนักๆเลย
ครับ
เลขสามตัวมีสองหลักมีหลักหลักร้อยมีแปดมีสี่
อืม
เน้น
เออคือเน้นเลย
ครับ เน้นเน้นเน้นตัวไหนครับ
นี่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 
อ๋อ มันจะมีแปดก็มีสี่แต่ว่าตัวหลักหน่วยกับหลักสิบจะคือกันเห็นบ่นี่
ตามจริง เออแปดสองเก้าสอง
แปดแปดสองกับสี่แปดสองว่าตัวนี้จะคือกัน
เดี๋ยวหลักร้อยสิเปลี่ยนนี่
มันแตกกันตัวนี้
เนี่ยหลักร้อยสิเปลี่ยน
หอยปูเว้าให้จบ
ครับ
อืม
ก่อนแหม
อ่าหลักร้อยสิเปลี่ยนคือว่ามีหลักร้อยคือสองตัวคือแปดกับสี่แต่สองตัวเน้นแปดสองเก้าสอง
ครับ ครับ
นี่แปดแปดสองแปดเก้าสองสี่แปดสองสี่เก้าสองมีเท่านั้นตัวนี้ตัวนี้กันไว้หกสองพอเลยหกก็เลยเก้าตัวเดียวกันเพิ่นว่า
อืม
โอ
กันไว้แน่เพิ่นว่า
ครั้บ ครับ
เนี่ย
ครับ
นี่ละสำหรับรางให้รูดให้วิ่งหนึ่งเลยราง
เอา ครับ
ครับเอา
นี่รางมีสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเน้นหนักๆคือสองหนึ่งกับสี่หนึ่ง
โอ้ ครับครับครับ
เน้นหนักๆสองหนึ่งกับสี่หนึ่ง
ครับผม
อ่าเนี่ยไปและกราบน้ำแน่เพิ่นว่า
อือฮึ ครับ วิ่งหนึ่งนะครับล่าง
แล้ววิ่งหนึ่งอืม
อืม ครับปู
อืมวิ่งหนึ่งตัวนี้
ครับ อืม สุดยอดเบิ่งเอาเด้อครับ
แต่เลขที่แอดมินมักที่สุดคือศูนย์เด้องวดนี้
ศูนย์
เออแอดมินไอ้มักแห้งศูนย์
โอ้ ครับผมครับ
ใหญ่มีข้างบนเด้
อืม
อืม
เพิ่นสิมาเจ็ดศูนย์
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ของแอดมินไอ้มักศูนย์เพิ่นวะ
นะ ว่าแอดมินไอ้มักศูนย์ตัวงวดนี้ว่าใหญ่มีศูนย์บนเด้อ
ครับ
เออกระซ้ำว่าหันได้บอกว่าเก้าบนบ่มีเด้ว่าแต่ล่างมีโอกาสว่า
เอ
อืม
อ
มันก็รู้แต่งวดผลเนาะแอดมินไอ้เนาะแต่แต่หกหนึ่งกับหกเก้าคน
ครับ
รู้แต่ผลแล้วหกอืม
แมน
อืม
น้องก็เขาเรียบร้อยเบิดเลยอืมนะ
ตัวนี้ไม่ตัวนี้แม่นหยังครับโอ้ตัว
ต้นคำนวณ
เป็นสูตรเป็นสูตรของเพิ่น
โอ้เป็นสูตรคำนวณ
อืมคำนวณ
ครับสูตรคำนวณ
ครับโอ้
พลังวัน
โอ้ ครับครับครับ
ดับศูนย์บนเด้ออืม
อืม
ดับศูนย์บนนี่
คงจะถือใจท่านผู้ชมบางท่านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมีหลายคนหลาย
ดับศูนย์บน
ดับศูนย์นี่
ท่านอยู่เด้
ดับศูนย์บนบนเลขสามตัวอย่าให้มีศูนย์
อืม
เออบ่ให้มีศูนย์เพราะตัวอยู่หันบน
ครับครับครับ
อืม แต่ว่าลางบวกกับบนเนี่ยบ่มาโอ้บ่หูเรื่องลางแต่ว่าศูนย์นี่รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
อยู่บนบ่มี
พอมี เอฟ ซี บางท่านเพิ่นบอกว่ามาหาปูเพื่อเดชแน่ว่าซั่นมาถามเบิ่งมักเลขดับเพิ่นว่าซั่นน่ะนะ
อืม
บางคนเพิ่นว่าจังซี่เอามา
อ่ะ
ให้พอเที่ยงเว้าเนาะวันนี้เนาะบ่าวแอมมาครับท่านผู้ชมสิเว้าสู่ฟัง
ครับผมครับผมครับ อ่ะให้พ่อเทืองเว้ามาฟังพ่อเทืองเว้าอีกเบิ่ง
บนครับท่านผู้ชมบนนี่ปูให้วิ่งสองนะครับท่านผู้ชมเนาะ
วิ่งสองเน้นสอง
จับคู่ให้ก็คือแปดสองเก้าสองให้เน้นๆแปดสองเก้าสองแต่จะมีโตกันก็คือหกสองครับแต่ว่าสามตัวบนนี่มันจะมีอยู่สองตัวครับอยู่หลักร้อยก็คือแปดกับสี่
การหกสองเนี่ย แปด หลักร้อยไม่แปดกับสี่
ครับ ถึงว่าปูให้เป็นแปดแปดสองแล้วก็แปดเก้าสองอีกตัวกันตัวร่องยังกับบ่หูจักละครับแต่ชุดหนึ่งก็จะเป็นสี่แปดสองแล้วก็สี่เก้าสอง
ให้เน้นแปดสองเก้าสองไปเลย
ครับผม
อืมเอาง่ายๆ
ก็ไงบอกง่ายๆครับเป็นสามตัวก็จะเป็นตัวนี้บ่ครับชุดนี้บ่
บอกมันมันมันเลขเลขหลักร้อยมีสองตัว
ครับ
มีแปดกับสี่เนี่ยเอาสองสูตรนี่แหละ
ครับ อ๋อ
แปดแปดสองแปดเก้าสองสี่แปดสองสี่เก้าสองเอาซ้ำนั่น
ครับ อืม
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 ครับ
ครับผม ครับผม
อืม
แต่ว่าตัวดับเด้อครับท่านผู้ชมนี่เพราะว่า
ดับศูนย์บนเด้อ
มีบางคนว่าโอ้ยมากหลายเหล็กปูอำเภอเดชนี่ตัวดับว่าสั่นก็คือศูนย์ครับผมเนาะ
อืม
คือศูนย์ นี่ครับเลขล่าง
อย่ามาเล่นอย่ามาเล่นเด้อศูนย์บน
เดี๋ยววันนี้พอเที่ยงให้เบิ่งเลขล่างเลขล่างนี่ปูบอกว่าวิ่งหนึ่ง จับคู่ให้ก็เป็นสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแต่ว่าปูบอกว่าให้เน้น
เน้นสองหนึ่งกับสี่หนึ่ง
สองหนึ่งกับสี่หนึ่งครับผมเนาะสองหนึ่งกับสี่หนึ่งการล่องกับกันไว้น้ำแน่ล่ะครับสามหนึ่งห้าหนึ่งกับกันไว้น้ำแน่
ตัวนี้กันไว้น้ำเออกันไว้น้ำ
เพราะว่าพอเที่ยงเห็นอยู่ได้หาหนึ่งเห็นมีของของดังๆที่ว่าเพิ่นเคยเข่ามาสองงวดซ้อนก็มีเอาสอง เข่าทั้งบนทั้งล่างว่าผิด <laughs> นี่เพิ่นจะมีหาหนึ่งอยู่น้ำเนาะก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
กันไว้น้ำ
พอเที่ยงก็มาติดตามให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่ายังมี เอฟ ซี บางท่านล่ะครับผมอาจจะบ่หลายท่านแต่ว่าก็มีบางท่านที่เพิ่นว่ามาติดตามเลขของปูนพ่อเดชให้แน่ โดยเฉพาะเลขดับเพิ่นมากหลายว่าสั่นนะก็พอเที่ยงก็เลยเดินทางมาติดตามให้เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเนาะเอา พอเที่ยงเองก็หวังว่าคงจะถูกถูกใจบ่หลายก็น้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่หลายก็น้อย ท่านใดมักก็ค่อยจัดครับผมมักชุดใดก็เอาพิจารณาเบิ่งเอาเอง
โปรดใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับท่านผู้ชมเด้อ
ชอบก็จัด คัดก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พอเที่ยงก็มีหน้าที่เป็นคนหาไปให้เพื่อเป็นแนวทางครับ เป็นแนวทางพอเที่ยงก็จะว่าอยู่ตลอดละครับว่า เงินอยู่ในกระเป๋าของท่านไม่มีผู้ใดไปสามารถที่จะบงการชีวิตท่านได้ว่าต้องซื้อตัวนี้ต้องซื้อตัวนี้ไปเลือกเอาสลากกินแบ่งมาชุดนี้ แต่เขาคือเขาคอยว่าเด้อบ่มีไผเว้าได้ครับก็อยู่ในตัวของตัวท่านเอง
เดี๋ยวจะพิจารณาเอาเด้
ครับแล้วแต่พิจารณาพอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะ
อ แกบอกว่างวดนี้ปูบ่ได้คำนวณเด้อปูใหญ่ไปจัดการเองเนี่ย
ครับผม ผู้ใหญ่จัดการเองเลยเป็นบ่ครับอ้าว
ปูใหญ่จัดการเองเลยเอาออกจากงานมาบ้างเอาเขียนทำนี่เอาทำ
ครับ
อืม
บนเน้นตัวใดครับผม
มุ่นเรียนสอง อืมอันไอ้มีหกสองหมดแปดสองเก้าสองให้เน้นแปดสองเก้าสองตัวหกสองให้การไว้
ครับผมเนาะท่านผู้ชมพอเที่ยงเองกับหวังว่าท่านผู้ชมคงจะถูกถูกใจบ่หลายกันหน่อยเนาะครับเนาะตัวเลขที่ ปูอำเภอเดชบ่ว่าจะเป็นเลขดับเลขวิ่งหรือว่าจับคู่ให้ ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมพอเที่ยงก็แค่มาติดตามหาไปให้ไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีและกะให้มีสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ ชอบกระจัดคัดกระพาน หรือว่าเบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าก็ให้ทุกท่านมั่นๆกันสุขทุกคน สวัสดีครับ